ตั้งแต่อายุ ห้าสิบ ปีมาเนี่ยค่อนข้างจะดูแลตัวเองเกี่ยวกับเรื่องข้อกระดูก
อ่า
นะคะเพราะว่าคนมนุษย์เราเนี่ยพออายุ ยี่สิบห้า เสร็จปุ๊บเนี่ยโปรตีนที่ชื่อว่าคอลลาเจนในร่างกายเนี่ยมันจะค่อยๆทำงานน้อยลงน้อยลงน้อยลง
อืม
แต่นี้พอคอลลาเจนมันทำงานน้อยลงเสร็จปุ๊บสิ่งที่มันตามมาก็คือการกระดูกมันจะข้อต่อก็จะมีน้ำหล่อเลี้ยงข้อต่อซึ่งซึ่งมันเป็นคอลลาเจนชนิดหนึ่งการที่เราข้อต่อไม่ดีเนี่ยบอกเลยว่าชีวิตเนี่ยมันไม่ดีจริงๆนะคือมันไปไหนก็ไม่สะดวกนั่งรถนานก็ไม่ได้ แล้วเราเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะดูแลตัวเองอย่างถูกต้องแล้วก็เลือกจริงๆโดยเฉพาะตัวนี้นะคะชาเม่คริสตัลคอลลาเจนตัวนี้เพราะว่ามันเป็นคอลลาเจน
อ่า
type two ถ้าเกิดว่าน้ำหล่อเลี้ยงข้อต่อมีกระดูกอ่อนมันจะไม่สึกมันจะไม่ทำให้เราปวดบริเวณข้อต่อ
อ่าใช่
โอ้ยสำคัญมาก
สำคัญมาก
สำคัญมากแล้วคือจริงๆ ตัวนี้เชียร์เสริมให้นิดนึงนะคะ คือใช้คอลลาเจนสามตัวด้วยนะ Type ทูเนี่ยเป็นหนึ่งในคอลลาเจนที่เราใส่ลงไปในตัวนี้ค่ะ แต่ยังมีพวก tripeptide dipeptide อีกหนึ่งสิ่งเลยนะคะ คือที่เป็นกิมมิคสำคัญแล้วคนชอบมากคือเขามีวิตามินซีอยู่ด้วยเลย
อืม
เพราะว่าคอลลาเจนกับวิตามินซีเนี่ยเขาจะทำงานเสริมกัน บางทีเราต้องทานคอลลาเจนแล้วไปทานวิตามินซีแยก แต่อันนี้เนี่ยผสมมาให้แล้วเชียร์คัดจริงๆ อย่างในตัว
ค่ะ
Krystal Collagen สามสายพันธุ์เมื่อกี้ที่เชียร์พูดไปเนี่ยนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็บเรื่องผมนะคะและเรื่องผิวเนี่ยมันจะคือผลพลอยได้
ค่ะ ถูก
แล้วก็หลายคนบอกว่าเหม็นคาวหรือเปล่าชงยากหรือเปล่านะคะเดี๋ยวพี่อ้วน
ชงเลยค่ะพ่อ
<laughs>
นี่
ยังไงคะทานตอนไหนอะ
อ่า มันทานได้ทุกเวลาท้องว่างนะคะแล้วก็ตัวนี้สามารถเอาไปใส่ในทำ
ค่ะ อ่ะ
อืม
กับข้าวที่เราทำทุกเช้าใช่ไหม
แล้วมันทำให้คุณสมบัติมันไม่เสียไปไม่เปลี่ยน
จริงๆ ไม่เสียไปค่ะและจริงๆจะบอกว่าการที่เราบรรจุเป็นซองแบบนี้ค่ะพกพาง่ายแล้วก็เป็นการเก็บคุณค่าเขาไว้ดีด้วย
ใช่เพราะมันเก็บรักษาความชื้นอะไรต่างๆไม่โดนแสงด้วย
ใช่แล้วยิ่ง เพราะว่าคุณพ่อไปต่างประเทศอย่างเงี้ยเวลาคุณพ่อปีนเขาอยู่เงี้ยคุณพ่อเทผสมน้ำใส่ขวดกินได้อย่างนี้ก็ได้
ได้เลย
เออแล้วคุณพ่อ
เลย
เออสะดวกมาก
ชอบขี่อูฐในทะเลทราย
ใช่
กาแฟได้ไหม
ใส่ทุกอย่างใส่กาแฟได้
ทุกสิ่งทุกอย่างนี่ไงกาแฟก็ได้
นี่
อ๋อแปล
ด้วย
กาแฟก็มีใส่ได้เหมือนกัน
ว่าเอาใช้กาแฟปกติแล้วก็ฉีกใส่เลย
ใช
และจะบอกว่าที่สำคัญคือรสชาติไม่เปลี่ยนเพราะว่าคือเขาไม่มีน้ำตาลไม่มีไข
่
ค่ะ
มันแล้วก็ที่สำคัญคือแค่ยี่สิบแคลอรี่อย่างเงี้ยใส่ลงไปแป๊บเดียวเขาก็จะละลายแล้วเพราะว่านี่เมื่อกี้คนไว้นี่คะ
ละลายหมดเลย
แป๊บเดียวใส
ใสแจ๋วเลย
ใสแจ๋ว
แล้ว
ใช
เลยเหมือนคริสตัล่แบบนี้เลยค่ะ
เออ
คริสตัลคอลลาเจนตัวนี้ผลิตขึ้นมาจากปลาน้ำจืดซึ่งคนที่แพ้อาหารทะเลสามารถ
อืม
ทานได้
ดื่มได้ด้วย
ทานได้เลยทานได้เลยแล้วจะบอกว่าอย่างหม่าม้าเชเองอย่างเงี้ยค่ะหม่าม้าเนี่ยหกสิบสามแต่ดูเด็กมากจนบางทีเรารู้สึกว่าเอ้ยม้าเรายังแข็งแรงแต่ภาพหนึ่งพี่อ่านเราเห็นแบบหม่าม้าแบบนั่งเล่นมือถืออย่างเงี้ยค่ะใส่ที่ดามหลังละทีเนี้ยเราก็เลยให้เขาทานตัวนี้ไปทุกวันนี้วิ่งนำแล้วค่ะ
เอ
คือวิ่งแบบวิ่งแซงออกกำลังกายไปด้วยกันได้เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยไลฟ์สไตล์มันคือเหมือนตอนที่เราเด็ก
อ จริงๆแล้วหลายคนก็ถามบอกว่าพี่ว่าดูเด็กดูสิพี่กับหมอยงห่างกันยี่สิบสี่ปีนะแต่ว่าพอพอมาอยู่คู่กันเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะดูกลมกลืนนะ
ค่ะ อืม
บางคนยังคิดว่าหมอยงได้เมียเด็กเลย
อ่า
แต่บอกเลยว่าหนึ่งซองนะคะทางโรงงานผลิตขึ้นมาเพื่อให้พอดีพอดีกับการดูดซึมโดยที่ว่าไม่เสียคอลลาเจนตัวนี้ทิ้งเพราะสมมุติว่าร่างกายเราดูดซึมได้เท่าไหร่เราทำเท่านั้น
อ่า อืม
คือมันจะไม่เหลือทิ้งให้เปลืองตังค์
ไม่งั้นก็เปลืองไง
อันนี้คือถูกต้องมากเพราะว่าอย่างเชียร์เชียร์กินวันละซองแต่ถ้า
เออ
ค่ะ
อย่างหม่าม้าเชียร์จะให้กินเช้ากับก่อนนอนแยก่กันก็คือ
ใช
อ๋อ
สองซอง
เพราะเขาต้องการมากกว่า
ใช
ใช่ค่ะ
่ค่ะ
สะดวกมาก
อ่าฮะ
ใช่
สะดวก
พก
ครับ
มาก
พาได้ด้วยนะ ไปต่างจังหวัดไปไหนก็พกแบบนี้ ออกจากบ้านก็พกแบบนี้ไปเลยค่ะ
ใช่ ค่ะ
ฮะวันนี้ยังไงขอบคุณน้องเชียร์นะครับ
ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณ
ยินดี
ขอบคุณมาก
นะคะ
ครับสวัสดี
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ะ
ขอบคุณค่ะพ่อ
ผมสวัสดีครับ
ต้มยำอัมรินทร์